โอเค มาดูวอลกันต่อครับทุกคน วอลธรรมดาวันจันทร์ที่ 16 มิถุนายน 2568 รอบ 4 ทีมครับ ระหว่าง AwakeNinG กับสุโก้ยครับสุโก้ยได้กลับมาทำแก๊งวอลซีซั่น3ปะเนี่ย เหมือนย้ายมาจากกิวไหนสักกิวหนึ่งผมคุ้นๆชื่ออยู่ หรือมาจากโอเชียนปะ สักกิวหนึ่งอะ มีอะไรมีโอเชียนมีอะไรบ้างวะที่วอลไมไม่ใช่ไมบี มาจากสักกิวหนึ่งแน่นอน มาอยู่สุโก้ยนะครับ ก็อยากให้เห็นสุโก้ยกลับมาอยู่ในวอลทัวร์นะครับซีซั่นหน้าก็น่าจะเอาสุโก้ยนี่แหละวอลมั้ง ชื่อคุ้นๆอยู่ แต่ผม จำไม่ได้ว่ามันกิวไหนวะ โอเคกิวไหนก็ช่างเขานะครับ <laughs> เรามาดูวอลกันดีกว่า มา สุโก้ยจะชนะ AW หรือเปล่า เกมนี้จะเป็นเกมไวหรือเกมยาวมาดูกัน วอลวิหกเปิดมาดิทู W เข้าไปข้างในเลย แล้วโดนวอลวิหก E ตัดมานาด้วยแล้วฟอเข้ามาถึงข้างในได้ E ไปทีแล้ว E หัวมาเคนนิ่งโดนเจาะแก้วก่อนนะครับครึ่งหลอดเปิดได้สวยครับ สุโก้ยตายเยอะมากตรงกลางแต่ SP ก็ค่อนข้างเยอะกันทุกตัวนะครับ แล้วอพอลโล E เปิดมาตรงนี้ส่วนตรงฟูเอิร์ธจะเข้ามาเก็บ ตีเสาแล้วโดน W เฮ้ยโดนเจาะ SP เกือบหมด แล้วข้างบน หรือข้างล่างเหลาอยู่โอเชียนเหลาอยู่แล้วโดน E ไปเรียบร้อยแล้วไนท์ฟอร์เข้ามา E ตรงกลางแต่ไม่โดนแก้วนะครับโอ้โหสุโก้ยเปิดมาได้สวยครับ เปิดมาได้ดุดันมาก แล้วยาสุโกะ W เข้าไปแล้วตรงนี้จะได้เข้าไป E แล้ว E เปิดไปหนึ่งทีครับ แล้วก็ยัง W อยู่ W หลบเรื่อยๆครับสวยครับทำดีแล้วอพอลโลพยายามจะหา HP แต่ไม่บักครับ ยาสุโกะยังไม่ตายนะครับ แล้ว E ไปหนึ่งทีเคลียร์ตัวดูดไปได้แล้วก็ E แก้วไปหนึ่งที E แก้วไปสองทีหูหายเกือบหลอด แล้วจิจังโอจิก็เข้ามาอีตรงกลางครับโก้ยพยายามเดินที่ชิดขอบเข้ามาไนฟอร์ E ไปทีนึง ไนฟอร์หรือคิงฟอร์ก็ไม่รู้ ไนฟอร์หรอมั้ง ตรงนี้ดิสทุยวิ่งป่วนอยู่ อพอลโลก็มุดเข้ามาโดนทุบ เฮดแบกเข้ามายก สองตัวได้กะลากับยมทูตแต่ไม่ตายนะครับค่อนข้างถึก แล้ว WSN เข้ามา SP เยอะอย่างนี้ได้ที่ตีเสาแล้ว โดนจิตจังโอจิอีเคียวก่อนไปก่อนได้นะครับ นาเดียอีมาตรงนี้คิวหลบดิสวีด็อกสวยครับ บัฟพยายามอีใส่ตรงนี้แต่ไม่โดนครับ จังโอจิเคลียร์ไปได้2สวย เอลดิสซุยอีตรงกลาง อีไปตรงกลางแล้ว W อยู่จังโอจิโดนยกไปเอาดิสซุยก็ W เข้าไปข้างใน W เข้าไปได้หรือเปล่า แต่ W อยู่นะครับ W จี้ตัวทุบครับตอนนี้ ทุบเสียหายไปเยอะพอสมควรเลยนะครับ พอโดนยกเดี๋ยวแต่ PSN เข้ามาอย่างนี้โดนอะไรหรือเปล่า อินเวลคิวหลบสวยครับ แล้วยก PSN ทิ้งเลย แล้วโดนโดดด้วยนะนั่น เดอะไลออนคิงเก็บโล่แล้วก็โดนไรเดอร์อีตัดไปนะครับไรเดอร์ก็พอได้นะครับ <laughs> จะทำเป็นเล่น แล้วราชาโจรสลัด ใส่ฟอแล้วโดน W แล้วก็อีแชมป์ไปเลยครับแล้ว ยาสุโกะแล้วอีใส่สวยครับตรงกลาง แบบนี้แตกแน่นอนแล้ว แล้วขึ้นข้างบนต่อแล้วอัมพอลโลลงข้างล่างครับแบ่งหน้าที่กันไปครับทำสวยครับ แล้วระเบิดเรียบร้อยครับแล้วโดนโอเวอร์อีไปแต่ราชาโจรสลัดยังไม่ตายนะครับราชาโจรสลัดวิ่งชนกับไนท์คอร์ FE เต็มครับ นาเดียโดนยกก็ไม่ตายนะครับมีโล่กัน แล้วฟอเข้ามาอีไป2ตัว ตอนนี้เป็นฝั่ง AwakeNinG นะครับได้เปรียบลูกแก้ว2ลูกแก้วแล้วก็สามารถทำ damage เราเสียได้แล้วราชาโจรสลัดอีเปิดไปตรงนี้ไม่โดนใคร แล้วโดน ใครอะโดน4 2 EZ E ซุยอีเคลียร์ไปได้ ตัวทุบใกล้จะหมดแล้ว แล้วโบโซตาเลเข้ามาอีสวยๆ นาเดียไม่มีดูดไปไหน นาเดียเข้ามาอีแล้วแลกกันกับเอาทาว แล้วยาสุโกะเข้ามาอีจี้เรื่อยๆแต่ยังไม่โดนใครแล้ว W ใส่ก่อน พอลโลพยายามมุดแล้วยาสุโกะตายจนได้แล้วลักหน้าเข้ามายก นาดีเก็บโล่กันอีแล้วอีไปหนึ่งทีตรงกลางสวยๆแล้วโดนเดอะแบกยกไป กลาเดินชิดมาแล้วยกในฟอร์ทิ้งไปเลย แล้วนาเดียยังมีทีนะครับเก็บทุบมาทุบเองครับแล้วกาลายก2คอมโบสวยครับแต่ เดอะแบกไม่ตายนะขอบคุณมาก แล้วป๊อปขึ้นไปข้างบนถือที่ตีเสาไปแบบนี้ถ้าไม่ไปฆ่าก็โดนเหล่าฟรีนะครับแล้วอีเคลียร์ไปเลยครับครูเอิร์ธ ครับมาดูตรงกลางเอาไปกันนิ่งก็พยายามเพิ่มเลือดลูกแก้วอยู่ครับตอนนี้ดิททุย เสือไอเวนยิงทิ้งไป2แต่ตาย1แล้วเยซิเบลยก4 1 2ทีทิ้ง เทียนเข้ามาอีตรงนี้ แล้วยาสุโกะโหอีเคลียร์ไปสวยมากครับตายไป 4-5 ตัวครับยาสุโกะเคลียร์คนเดียวแล้วตรงกลางวิ่งเข้าตรงกลาง แล้ววิ่งมุดผ่านลงมาได้ได้อีหนึ่งทีเกือบหลอด2ที3ทีแรงมากครับแล้วโดนยกทิ้งไปเลย แล้วอพอลโลเข้ามายิงลูกแก้วล่างแตกแล้วครับเรียบร้อยแล้วคิวหลบอยู่แล้ว W ใส่ แล้ว W ใส่ชาญวิทย์ไปอีก ชาญวิทย์คิวหลบไปหนึ่งที แล้วลักหน้าเข้ามายกชาญวิทย์ให้แล้วอพอลโลน่าจะได้เล่นหรือเปล่าฮิโรชิวิ่งเข้ามาตรงนี้ เก็บดูดกลับบ้าน ไม่ได้สนใจป้อมขนาดนั้นครับเอาดูดกลับก่อนแล้วเอาไปเคลียร์หนึ่งที ได้ยินเสียงแชมป์ไม่รู้ว่าอีอยู่ไหน น่าจะอีอยู่ตรงนี้ อุ้ยแล้ว SP อย่างเยอะแล้วอีเคลียร์กันไม่ได้สักที แล้ว SP หมดแล้วครับตัวเคลียร์ โหแล้วราชาจนสลัดหมอคนเดียวไปหลายรอบมากครับที่เคลียร์ แล้วได้ SP เต็มอีกรอบด้วยนั่นแล้วเสือไอเวนกับดิทุยมาข้างบนอย่างนี้จะแตกแล้วหรือเปล่า แล้วเสือดิทุยโอ้โหโดนยกไปก่อนแล้วเสือไอเวนยิงเขาได้หนึ่งที แต่ไม่ถึงนะครับ แล้วป๊อปเข้ามายิงอีกหนึ่งที เกือบแตกครับ นาเดีย ยาสุโกะอีเปิดตรงกลางไป แล้วราชาโจรสลัด SP เต็ม แบบนี้ จะเหลือหรือเปล่าแล้ววิ่งเตะเลยครับราชาโจรสลัด แล้วคิวหลบคิดวีด็อกหนึ่งจังหวะแล้วโดนยก แล้วยกสองตัวแล้วต้องเสียสองตัวยก แล้วราชาโจรสลัดไม่ตายด้วยอดีตประเด็นแล้ว SP ตัวยกไม่มีแล้วโอ้โหราชาโจรสลัดตายจนได้ แล้วดิทุยใส่ โดนซูโม่ลงดีไป SP เต็มเลย เป็นจากโกจิเข้ามาครับเหลือล้านกว่าเขาจะระเบิดลูกแก้วได้หรือเปล่าเอ้ยระเบิดเสาได้หรือเปล่าวิ่งผ่ามาตรงกลางแล้วอีไปหนึ่งทีตายไป3 2ตัว ตรงนี้ยกสวยครับ แช่ง KMT แรงขนาดนั้น โอโซตาเลอีเกียบอลสวยถือดูดมาอีเกียบอล แล้วลักหน้ายก2แล้วราชาโจรสลัดมาอีกแล้วกับ FP เต็มๆเขาโดดเตะไปเลยแล้วอีเกียให้ตัวเองเทเลได้2ตัวสวยๆ คือหลบหนึ่งจังหวะ แล้วยิงเองชงเองหรือเปล่า ราชาโจรสลัด ตายไปแล้ว แต่ไม่เป็นไรเพื่อนเหลือเยอะแล้วดิสคุยกับบ๊อบ2ตัวก็น่าจะระเบิดได้แล้วครับลูกแก้วเฮ้ยเขา อีกหนึ่งที่โอ้โหแล้วไม่ระเบิดแล้วจินจังโอจิเข้ามาปิดงานหรือเปล่าวิ่งชนเป็นหนึ่งทีแต่ไม่ตายเรียบร้อยปิดงานไปได้ครับเป็น EW ชนะสุโก้ยไปในรอบ4 ทีม เข้าไปรอชิง